วันนี้เป็นวันที่มีความรู้สึกเสียใจกับการเมืองของประเทศไทยมากขึ้นไปยิ่งกว่าเดิมอีก เมื่อเห็นพฤติกรรมของพรรคการเมืองที่เรียกว่าอยู่ฝั่งประชาธิปไตย ก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นเอง เราได้เห็นพฤติกรรมตั้งแต่เปิดแถลงข่าวตั้งแต่เมื่อวาน โดยที่ ไม่ให้เกียรติและก็ยังเหยียบย่ำ พรรคที่เขายอมส่งไม้ต่อให้ พรรคที่เขาได้รับฉันทานุมัติเป็นอันดับหนึ่ง คุณแสดงออกมาด้วยความกักขระ แสดงออกมาอย่างร้ายกาจมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการแถลงข่าวและสุดท้าย จบลงด้วยการปล่อย ให้คนแก่โง่ๆคนหนึ่ง ที่พรรคของตัวเองมีเพียงหนึ่งเสียงเท่านั้น ออกมาขับไล่สายส่ง กันกลางที่แถลงข่าวและก็นักข่าว รายล้อมเต็มไปหมด แล้วก็ออกสู่สายตาของประชาชน สิ่งที่เราได้เห็นนั้นจะถูกจะผิดยังไงไม่รู้ แต่มันเสียมารยาทมากๆมันย่ำยีความรู้สึกของประชาชนคนส่วนใหญ่ ที่ตัดสินใจ เลือกพรรคที่เขาต้องการให้มาทำลายล้างระบอบ เผด็จการ ต่อท่ออำนาจ ตั้งแต่ที่ผ่านมาหลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ที่พรรคก้าวไกลได้เป็นอันดับหนึ่งและก็แสดงออกถึงการให้เกียรติพรรคร่วม มาจัดทำ เอ็ม โอ ยู ด้วยกันทุกครั้งที่มีการร่วมกันประชุม เราได้เห็นการให้เกียรติ จากพรรคที่ได้อันดับหนึ่งก็คือพรรคก้าวไกลให้เกียรติทุกๆพรรคไม่เคยเหยียบย่ำไม่เคยย่ำยี ให้เกียรติทุกย่างก้าว เสมอมาที่เราเห็น แต่สิ่งที่คุณกระทำโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเราเห็นตั้งแต่ก้าวแรกเราเห็นตั้งแต่สีหน้าท่าทางแรกที่คุณได้มีโอกาสมาร่วมกัน การแสดงออกทั้งหมดที่แสดงออกถึงความรัก ความกลมเกลียวกันนั้นมันเป็นการเฟกทั้งหมด ประชาชนเขาดูออก แล้วก็สิ่งที่คนแก่คนนั้นทำโดยการขับไล่สายส่งให้พรรคที่ได้อันดับหนึ่งนั้นเสียสละไปเป็นฝ่ายค้าน บ้าหรือเปล่า คิดได้ยังไงสมองเลอะเลือนหรือเปล่า หรือไปรับกล้วย ไปแดกกล้วยของใครมา หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะพวกคุณรับประทานเงินภาษีจากพวกเรา ตลอดชีวิตของคุณ คุณรับประทานเงินภาษีของประชาชน แล้วสิ่งที่คุณตอบสนองประชาชนนั้นคืออะไร ฮะ แก่กะโหลกกะลา อย่างน้อยๆควรจะให้เกียรติกัน อย่างน้อยๆควรจะมีมารยาทให้ลูกหลานได้เคารพนบนอบ ก่อนที่จะลาโลกนี้ไป เป็นวันที่พวกเราคนที่รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตยเหมือนถูกตบหน้าเหมือนถูกตบหัว เหมือนถูกเหยียบย่ำ จากคนฝั่งเดียวกันเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้วันเสาร์ครับก็ยังอยู่ในช่วง ของวันหยุดยาว เรียกว่าในช่วงของ วันเฉลิมพระชนมพรรษาเมื่อวานนี้ และก็เรื่อยไปจนถึงเข้าพรรษา เขาเรียกว่าปิดกัน หยุดราชการและหยุด ธุรกิจกันนิ่งสนิท ไปอีกประมาณ ห้าหก วันด้วยกัน แต่บุญรวีก็ต้องมาทำหน้าที่ เอาสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการบ้านการเมือง มาสนทนาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้วันเสาร์ครับตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ ว่าเวลานี้ข่าวสารทางด้านการบ้านการเมืองในโซเชียลมีเดียเนี่ย มันเหมือนลักษณะว่า คุณ โทนี่หรือคุณทักษิณ นายกทักษิณจะได้กลับมา อีกฝ่ายหนึ่งบอกเฮ้ยคงไม่กล้ากลับหรอก มันดีลลับไม่สำเร็จหรือเปล่า ทั้งๆที่เหลืออีกเวลาไม่กี่วันครับ จะมีการประชุมรัฐสภา เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ผมเอง ก็อยากให้มีการเลือกนายกรัฐมนตรีให้แล้วเสร็จ บ้านเมืองมันจะเดินไปข้างหน้า อย่ามัวมาเล่นเกมชิงบัลลังก์ชิงอำนาจกันเลย เวลานี้มันเป็นเกมชิงอำนาจกันระหว่างสองฝั่ง ซึ่งมันแตกร้าวกันขนาดหนัก ถึงขนาดว่าฝ่ายหนึ่งแพ้ ก็ต้องออกมาประท้วงมาลงถนนอีกฝ่ายหนึ่งชนะ ก็ไปบริหารบ้านเมืองแต่จะอยู่อย่างปกติสุขหรือไม่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าคิด ทีนี้นักวิชาการวิชาเกินเนี่ยพวกผมหลายๆคน ที่ออกทางโซเชียลมีเดียมีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม นะ กลายเป็นสูตรซีอิ๊ว กลายเป็นสูตร สูตรซีอิ๊วตราเด็กสมบูรณ์ไปมีสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม ก็กลายเป็นว่าไอ้บรรดาพรรคการเมืองเนี่ยเขาไม่พูดเลยมีพูดอยู่ฝ่ายเดียวคือฝ่ายสามร้อยยี่สิบเสียง สามร้อยยี่สิบเสียงดิ้นพลัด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  แล้วสำเร็จไหม ข่าวลึกข่าวลับเขาบอกผมมาว่ายังดิวไม่สำเร็จที่ฮ่องกง แล้วไปดูอีกฝ่ายหนึ่งที่บอกเป็นเสียงข้างน้อย เป็นการสืบทอดอำนาจมาจาก การยึดอำนาจ ซึ่ง การใช้ภาษาของ สื่อมวลชนหรือสำนักข่าวต่างประเทศเขาเรียกว่า พรรคทหาร รวมกันแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงยังไม่แตกความสามัคคีกันครับยังเกาะกันแน่นแล้วไม่พูดอะไร ใครถามก็เป็นใบ้ไปหมดถามประยุทธ์เหมือนก็เป็นใบ้ถามอนุทินบอกเฮ้ยผมไม่ได้ไปฮ่องกงด้วย ไม่มีใครโทรมาหาผมเลย นะถามลุงป้อมบอก ผมไม่ได้วางมืออ่าตรงนี้เป็นปริศนาผมไม่ได้วางมือแต่ก็พูดเพียงแค่นี้ นี่คือฝ่ายที่เขาถืออำนาจอยู่ในอดีตเขาเรียกว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม ส่วนฝ่ายเสรีนิยมคือที่เราเรียกกันว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเพราะ โหยหาทวินหาประชาธิปไตยเหมือนกับตัวผม ผมพร่ำมาทางนี้ สี่ห้า ปีแล้วอยากเห็นประชาธิปไตย ตราบใดที่บ้านเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยไม่มีทางแล้วครับที่พี่น้องประชาชนจะลืมตาอ้าปากได้ ก็ปรากฏว่าล่าสุด นะ ล่าสุด ก่อนที่จะล่าสุดก็คือคุณทิมพิธาเนี่ยไม่ผ่านการโหวตจากรัฐสภา แล้ว แล้วก็มีการโหวตกันอีกครั้งหนึ่งว่าเอาเข้าได้ครั้งเดียวนะ ในหนึ่งสมัยเนี่ยการประชุมเนี่ยเอาเข้าได้ครั้งเดียวเข้าไม่ได้แล้ว จนกระทั่งมีคนไปร้องที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเขาก็ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญ และศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยในวันที่สาม ว่าจะรับหรือไม่รับ ในขณะที่ประธานวันนอร์ก็เดินหน้าแล้วครับที่จะจัดประชุมในวันที่สี่เพื่อจะโหวตนายก ถามว่าณวันนี้มีการดีลลับที่ฮ่องกงตกลงปล่องชิ้นกันเรียบร้อยหรือไม่ เพราะเจ้าของพรรค เขามาอยู่ที่ฮ่องกง ปรากฏว่าเท่าที่ผมดูข่าว วันแรกจริงๆเนี่ย มีพรรคเล็กเข้าไปพบ ที่ฮ่องกง คือพรรคชาติไทยพัฒนา คุณท็อปไม่ได้ไป คุณประภัตรโพสุทนไปนักข่าวไปถามคุณท็อปหัวหน้าพรรคตัวจริง บอกว่า คุณประภัตรเขาไปเพราะเขาสนิทสนมกับ คุณโทนี่ เพราะรู้จักกันมานาน คุณท็อปไม่ได้ไป เสมือนว่ามีอะไรอยู่ในใจที่ พรรครัฐบาลตอนนี้เขาเกาะกันแน่นเหมือนกัน ตรงนี้น่าคิด ถามว่าภูมิใจไทยไปไหม คุณอนุทินบอกผมไม่ได้ไป และไม่มีใครโทรศัพท์มาหาผมด้วย ตามข่าวบอกว่าคุณธนาธรเนี่ยไปเป็นคนแรก คุณธนาธรไม่ได้พูดกับใครไม่ให้สัมภาษณ์กับใครแต่มีหลักฐานยืนยัน จากคาเท่แปซิฟิก สายการบินที่บินจากกรุงเทพไปฮ่องกงเมื่อวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม คุณธนาธรไปนอนคืนเดียวแล้วกลับแต่เช้าวันที่ยี่สิบห้า ฉะนั้นเหมือนกับอยู่กรุงเทพ ไม่มีใครรู้ถ้าไม่ได้ตั๋วเครื่องบินไม่ได้ตารางการบินมายืนยัน ก็มองเหมือนว่าโกหก เพราะคุณจะต้องไปเชื่อคุณช่อคุณช่อบอกคุณธนาธรไม่ไปนู่นนี่นั่น ไอ้ไปฮ่องกงเนี่ยมันนั่งเครื่องบินแค่สามชั่วโมงแป๊บเดียว แล้วจะต้องไปบอกใครรู้อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไป อาทิตย์ที่แล้วผมก็ไป ท่านทั้งหลายที่เป็นแฟนคลับผมก็ไม่รู้ นะที่บ้านบางทีก็ไม่รู้ผมนุ่งเกงขาสั้นเสร็จแล้วผมก็ขึ้นเครื่องบินไปกินก๋วยเตี๋ยวราดหน้าที่ฮ่องกงผมก็นอนคืนหนึ่งสองคืนแล้วเดี๋ยวก็กลับส่วนใหญ่จะนอนคืนเดียวแล้วกลับเลย บางทีมีเพื่อนมีฝูงนัดกันจะไปกินกาแฟนะก็ก็ไปเขาซื้อตั๋วบินให้ไม่ใช่ว่ารวยขนาดนั้นหรอกผมมีเพื่อนเยอะ ก็ไปนั่งคุยกันผมก็ไปถามเรื่องไอ้โจโซวองไปถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็นั่งคุยกันก็ไม่มีใครรู้ แฟนคลับผมก็ไม่รู้ว่าผมไปไหน เพราะผมอยู่ที่ไหนผมก็บันทึกเสียงได้ จัดรายการได้เหมือนกัน ฉะนั้นตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันยืนยันว่าคุณธนาธรไปไปเพื่ออะไร ไปเพื่อแอบพบกับคุณโทนี่ แล้วตกลงปลองชิ้นยังไงกัน มันไม่จบครับ คุณธนาธรบอกว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาพร้อมจะถอยเป็นฝ่ายค้านได้ เขาพร้อมจะถอย แต่ถ้าเพื่อไทยจะเป็นแกนนำ มีข้อแม้อย่างเดียวจะต้องไม่ผสมพันธุ์กับก้าวไกล จะต้องไม่ผสมพันธุ์กับพรรครวมไทยสร้างชาติ สองพรรคเท่านั้น นี่มันยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกติดกักไม่รวมกับสองพรรคเนี่ยมันจะไปยังไง แล้วก้าวไกลก็ยังไม่ได้ถอยไม่ได้บอกลาไม่ได้บอกถอนมั่น ตามที่คุณวิโรจน์ คุณวิโรจน์ ก็ออกมาบอกว่าผมเองก็เมินดีลับที่ฮ่องกง หลายคนอาจจะมองว่าผมโง่ แต่ก้าวไกลเนี่ย จะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเก่า ไม่กลัวล้มเหลวถ้าโดนหักหลัง ถ้าโดนเพื่อไทยหักหลังไม่กลัวล้มเหลวแต่คุณวิโรจน์ก็บอกว่า ผมเชื่อใจแปดพรรคร่วมรัฐบาลที่ดีลกันเนี่ย จะไปรอด จะไปรอดไอ้ที่เขาลือกันนะว่าดีลลับสำเร็จแล้วที่ฮ่องกง คุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรบอกไม่สำเร็จ ไม่ได้คุยอะไรกันเลย ยังไม่ได้ร่วมประชุมแปดพรรค ถ้าจะไปผสมเพื่อไทยจะไปผสม เปลี่ยนสูตรใหม่ข้ามขั้วไปอยู่ฝ่ายลุง ก็ต้องประกาศออกมา จะได้ให้ชาวบ้านเขาเห็นว่า คุณเป็นนักการเมืองเป็นพรรคการเมืองแบบไหน นี่คือปริศนาที่ พี่น้องประชาชน เฝ้ามองกันอยู่ครับ ทีนี้กระแสข่าวพรรคก้าวไกลยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย คุณวิโรจน์บอกว่า ขอตอบตอบตรงๆเลยว่าดีลลับเป็นข่าวลือเนี่ยผมไม่สนใจเลย เมื่อเราทำงานกันเป็นทีม ผมก็จะเชื่อใจไม่หวั่นไหวต่อให้สุดท้ายผมจะถูกหลอก หรือถูกหักหลัง ผมจะถูกมองว่าโง่จน ถูกชิงทุกสิ่งทุกอย่างไปแต่สิ่งที่จะชิงจากผมไปจากพรรคก้าวไกลไป ไม่ได้เลย นั่นคือความซื่อตรงจะชิงจากพรรคก้าวไกลไปไม่ได้เลยคือความซื่อตรงคือเกียรติภูมิเดินไปไหนเราก็คอตั้งตรงไหล่ตั้งตรง มันสู้หน้ากับคนได้ทุกคน แต่ไอ้คนที่หักหลังไปเนี่ย มันจะสู้หน้าใครครับ ตรงนี้เป็นคำพูดของคุณ วิโรจน์ ลักขณาอดิศร ล่าสุด ล่าสุด วันนี้เมื่อวานนี้ครับ ผมเอามาเล่าให้ฟังแต่เช้ามืด ว่าวันนี้ดีลลับที่คุณจะ ไปโหวตให้คุณเศรษฐามันยังไม่จบ มันยังไม่มีพรรคไหนที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลจากปัจจุบัน say yes กับคุณเลย แม้กระทั่งพรรคใหญ่เจ็ดสิบเสียงอย่างคุณอนุทิน ก็ยังไม่ say yes ไม่ยังไม่ say yes แล้วประชาธิปัตย์เขาก็บอกไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น มติของกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ชุดที่รักษาการ คุณเดชอิศไปเอง หลายคนบอกเอ้ย คุณเฉลิมชัยใช่ไปเปล่าไม่ต้องไปฟังใครครับ เมื่อยังไม่มีคณะกรรมการบริหารพรรคลงมติให้ไปร่วมกับ พรรคเพื่อไทย ก็หมายความว่ามันยังไม่แน่นอน แต่ถามว่าในตอนหาเสียงท่านจำได้ไหม แคนดิเดตนายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินขึ้นเวที บอกว่าผมไม่เอาพรรคพลังประชารัฐ ไม่เอาลุงป้อม ผมไม่เอาประชาธิปัตย์ ที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายและทำให้นายกปูหลุดจากตำแหน่งนั่นก็คือการเป่านกหวีดจากคุณสุเทพ เจ็บนี้มันนานนัก เจ็บนี้มันช้ำนัก นี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเป็นรอยแผลเป็นที่ไม่อาจจะ ไม่อาจจะนั่งดูหน้ากันในคณะรัฐมนตรีได้อย่างไร มันดูกันไม่ได้ครับ ฉะนั้นทักษิณเองก็อยากกลับมาเลี้ยงหลาน ถามว่ามีข่าวว่าได้ไฟเขียวล่าสุดในทักษิณกลับ ไฟเขียวจริงหรือเปล่า แล้วบอกไฟเขียวอันนี้เปิดทางให้ พรรคเพื่อไทยข้ามขั้วมา แล้วก็ช่วยกันกำจัดพรรคก้าวไกลเพราะเป็นภัยต่อสถาบันคือหมายความว่าจะใช้พรรค เพื่อไทยฆ่าก้าวไกลในการเลือกตั้ง นี่เขาว่ากันอย่างนี้ เขาลือกันอย่างนี้ แต่ผมเองเนี่ย ผมก็เฝ้าดูอยู่ สมมุติว่าคุณทักษิณโดนหลอก ได้ไฟเขียวแล้วกลับมา ลงจากเครื่องบินเขาใส่กุญแจมือแล้วทำไง ส่งที่ศาลฎีกา เสร็จแล้วไปส่งที่คุก แล้วทำไง แล้วทำไงยังมีคดีใหม่อีก ถ้าถูกหลอกมาอย่างเงี้ยทำยังไง ผมเองก็เป็นห่วงนะหมอดูหลายคนบอกเอ้ยหมอดูคู่กับหมอเดากลับมาเถอะนู่นนี่นะนี่เป็นข่าวลวงลับลวงพรางหรือเปล่าที่จะให้คุณทักษิณกลับมา หรือว่าคุณทักษิณหรือคุณโทนี่ อยากจะเป็นวีรบุรุษเหมือนโฮจิมินห์ นะซึ่งเขาต่อสู้ อย่างโฮจิมินห์ท่านก็รู้จักของเวียดนามเป็นนักปฏิวัติชาวเวียดนาม ซึ่งภายหลังได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีและประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐ แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนามเวียดนามเหนือนะตอนหลังก็มารวมกันเวียดนามใต้แล้วเขาก็ตั้งชื่อไส้ง่อนเนี่ย เป็นโฮจิมินห์ซิตี้ หรือว่า หรือว่าคุณโทนี่ เคยใฝ่ฝันเคยพูดไว้ผมว่าพูดไว้ผมเนี่ยเหมือนกับเนลสันแมนเดลา ผมเหมือนเนลสันแมนเดลาประธานาธิบดีผิวดำของแอฟริกาใต้ เป็นประธานาธิบดีผิวดำคนแรกครับ ติดคุกมากี่ปีครับตอนต่อสู้ยี่สิบเจ็ดปี ยี่สิบเจ็ดปี จนก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของแอฟริกาใต้ถูกจองจำในเรือนจำเหมือนกับคุณโทนี่ที่จะเข้าเรือนจำในวันที่สิบสิงหานี่แหละครับแต่เขาติดอยู่ยี่สิบเจ็ดปี ทักษิณตอนนี้มีอยู่หลายคดีสิบปีและยังบวกคดีอื่นที่กำลังรอตัดสินอีก นี่เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยหรือเปล่า นะ จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยหรือเปล่าเนลสันแมนเดลาเนี่ยเขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกนะ เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของโลกทักษิณก็มีคนรู้จักทั่วโลกนะแล้ว ทั่วทุกแห่งเขาเรียกว่ามีคนเคารพนับถือนานาชาติว่างั้นเถอะ นะนี่ก็เป็นเรื่องที่อีฝ่ายฝันหรือเปล่า ที่จะเป็น ที่จะเป็นเนลสันแมนเดลา แมนเนลสันแมนเดลาเมืองไทยครับ สมัยที่นายเนลสันแมนเดลายังเป็นเด็กหนุ่มเนี่ย คนผิวขาวผิวดำในแอฟริกาใต้จะต้องดำเนินชีวิตแยกกันนะไอ้ดำก็ไอ้ดำไอ้ขาวก็ไอ้ขาวแต่อยู่ภายใต้นโยบาย นะหมายความว่าชัดเจนแยกกันชัดเจนภายใต้นโยบายการแบ่งแยกสีผิวเหมือนกับว่าตอนนี้ นะอยู่ภายใต้นโยบาย เรียกว่า แยกกันปกครอง ฝ่ายหนึ่งไม่เอาสถาบัน ฝ่ายหนึ่งเทิดทูนสถาบันเป็นอนุรักษ์นิยม นะเป็นคนรักสถาบัน นะเหมือนพวกผมแต่ผมรักประชาธิปไตย ผมรักประชาธิปไตยผมรักสถาบัน แต่บางกลุ่มบางพวกเขาบอกว่าเฮ้ยเขาก็รักสถาบันแต่เขาต้องการจะแก้หนึ่งหนึ่งสองเพื่อ ให้คนที่มีโทษมีทันเนี่ย นะได้พ้นจากโทษหมายความว่าเป็นโทษทางการเมืองก็ควรจะนิรโทษกันได้กลับมาเป็นคนไทยเหมือนกันแต่ทางฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาไม่ไว้ใจบอกเฮ้ยจะแก้หนึ่งหนึ่งสองแล้วใครที่ไปหมิ่นประมาทในหลวงเนี่ยคุณติดคุกแค่ปีเดียวเหรอ นี่อย่างนี้มันยุติธรรมไหม ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของชาติเป็นที่เคารพรักสักการของพี่น้องประชาชนก็นั่งเถียงกันอยู่เนี่ยก็ไม่ยอมรับ ในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือการยกเลิก ฉะนั้น มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก้าวไกลเขายืนกระต่ายขาเดียวว่าเขาไม่ได้ยกเลิกเขาแก้ไข ส่วนพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาผมจำได้บนเวทีเลือกตั้ง ก็ออกไปพูด บอกว่าไม่ไม่ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาตราหนึ่งหนึ่งสองคุณเศรษฐาบอกไม่ยกเลิก แต่จะแก้ไขจำได้ไหม แล้วเป็นยังไง สมาชิกวุฒิสภายอมไหมล่ะที่จะลงคะแนนให้เขาในวันที่สี่ เขายังมีกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ว่าเขาจะแก้ไขเหมือนกับก้าวไกล จนวันนี้ยังกอดคอกันแน่นมัดข้าวต้มกันแน่นยังไม่บอกเลิกกันยังไม่ได้ขึ้นอำเภอหย่ากัน นี่ก็คือเป็นปริศนาที่เราจะต้องดูกันต่อไปแล้วดูท่าทีของโทนี่ นะนายกทักษิณเขาจะกลับมาหรือไม่มีคนประมาทว่าไม่มีทางกลับหรอก ยังไม่รู้เลย ดีลฮ่องกงมันล้ม ยังไม่มีพรรคไหนที่ไปดีลด้วยจะยกมือให้ ก้าวไกลก็ไม่เคยพูดว่าจะยกมือให้ถ้าแยกออกมาคนละฝั่ง แล้วก็อ้างชื่อเสี่ยหนูคือคนอนุทินบอกว่าจะรวมกับอนุทินเพื่อไทยรวมกับอ่ารวมกับอะไรรวมกับภูมิใจไทยรวมกับพรรคประชาชาติรวมกับพรรค ของลุงป้อม พลังประชารัฐ ก็ยังไม่มีคนออกมาพูดจากพลังประชารัฐ คนที่จะออกมาพูดก็คือพลเอกประวิตร แล้วก็คนที่จะออกมาพูดในนามของพรรคภูมิใจไทยก็คือ คุณอนุทินชาญวีรกุลจนวันนี้ก็ยังไม่ออกมาพูดว่าเฮ้ยผมจะรวมกับเพื่อไทยนะเพื่อไทยเขาชวนอ่าตกลงเอาด้วยนะพลเอกประวิตรเอาตกลงผมรวมกับเพื่อไทยนะ แล้วมีอย่าง มีแต่นักวิชาการทั้งนั้นนะออกมาพูดคุณชูวิทย์คุณจตุพรนะและอาจารย์ต่างๆอาจารย์อะไรเยอะแยะหมดธนพร นะแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มีสูตรหนึ่งสูตรสามสูตรสองเป็นสูตรซีอิ๊วไป เราก็ฟังอยู่ครับ ผมก็ไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนอาจารย์ทั้งหลายแล้วครับ นะหรือว่ายูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ออกมาพูดเหมือนกับผมอ่ะ ผมพูดให้ท่านทั้งหลายฟังไม่ได้ท่านบอกให้ผมผมไม่ใช่บอกให้ท่านเชื่อแต่ช่วยกันวิเคราะห์ช่วยกันดู ว่านักการเมืองในปัจจุบันนะมันกระล่อนแค่ไหนน้ำนิ่งบนใบบอนไหมช่วยกันดูแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นว่าโทนี่ถูกหลอกให้มาโดนจับเข้าเรือนจำหรือเปล่านะแล้วไฟเขียวจริงหรือเปล่าถ้าไฟเขียวโทนี่โดนหลอกว่านี่ไฟเขียวหรือเปล่าโทนี่ได้พูดกับตัวจริงหรือเปล่าเจ้าของประเทศ ตรงนี้ที่น่าสงสัยแล้วคุณจะตั้งรัฐบาลได้สำเร็จหรือเปล่า วุฒิสมาชิกก็เอาคุณหรือเปล่าหรือไม่เอาวุฒิสมาชิกเอาแต่พรรคเอาแต่พรรคซึ่งเป็นสสมาทั้งหมดเนี่ยเขาร่วมมือกับคุณหรือเปล่าในซีกที่เป็นอนุรักษ์นิยมที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ ไม่มีใครพูดออกมาสักคนหนึ่ง ไม่มีสักพรรคที่ออกมาแสดง เงียบกริบเลยครับเพราะเขารองับเหยื่อไง สิ่งที่คุณเห็นไม่ใช่ และสิ่งที่คุณใช่คุณยังไม่เห็น ให้คุณจำคำหนึ่งไว้ ตอนที่หลังเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ได้เข้าไปประชุมร่วมกับพรรค รวมไทยสร้างชาติ พวกเรา เงียบๆไว้ ใครถามอะไรก็ยิ้มอย่างเดียว นะจ๊ะ แล้วก็ เราเป็นรัฐบาลแน่นอนนะจ๊ะ จำได้ไหม ผมยังจำคำนี้ตรึงตราอยู่ในในสมองว่าเฮ้ย เขาชิงอำนาจรัฐกัน มันง่ายเกินไปหรือโทนี่ คุณมาแล้วคุณนัดฮ่องกง แล้วใครไปเจอคุณบ้าง แล้วเสร็จแล้วคุณจะยกเขตเศรษฐาขึ้นมา มันง่ายไปไหมที่จะชิงอำนาจรัฐ มันไม่ง่ายหรอกครับ ผมเนี่ยเป็นคนขี้สงสัยสงสัยไปหมด สงสัยไปหมดว่ามันไม่สำเร็จเมื่อไม่สำเร็จไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนเขาก็แพ็กกันอยู่ ระหว่างที่แพ็กกันอยู่ยังไม่สำเร็จอีกสิบห้าวัน ดู การเดินทางของพรรคก้าวไกลที่ไปสู่ตะแลงแกงของศาลรัฐธรรมนูญ สมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบ เจ๊งบงไปหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดอะไรจะเกิดขึ้น แน่นอนหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเขาก็ดีก็ดา ส่วนเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงถูกผลักไปฝ่ายค้าน แล้วก็รอการยุบอีกพรรคหนึ่ง นะ ภูมิใจไทยก็มีเรื่องยุบอยู่ใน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 กกต เขาบอกเรื่องเยอะด้วย นะแล้วยังมีอีกหลายพรรคครับ นะ พลังประชารัฐก็มี เพื่อไม่ให้ มันเกิดอายุติธรรมคือมันมีความยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนถ้ามันมีเรื่องมีหลักฐานกกตเขาก็ส่งยุบทั้งนั้นแหละครับ นะพรรคแรกจะโดนเชือด สอบสวนเสร็จหมดแล้วแล้วอยู่ในตะแลงแกงของศาลรัฐธรรมนูญรอที่เขาจะเอาวันที่เก้าหรือวันที่สิบหก วันพุธที่เก้าหรือวันวันพุธที่สิบหกใช่ไหม ถ้าเอาตอนนั้นปัง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดศูนย์ไปหมด ก็เหลือแต่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดของเพื่อไทย ก็กลายเป็นเสียงข้างน้อยทันที เกมอย่างนี้มันพลิกไปได้นะไปคิดกันดูกันแล้วกัน ลองไปคิดดูกันแล้วกันมันจะไม่ถึงวันที่คุณโหวตนายก ฉะนั้นการโหวตถ้าโหวตได้จริงวันที่สี่ ก็นี่คือไม่ใช่ของจริง ของจริงต้องตามดูอีกนิดนึงครับท่านทั้งหลายเอ้าไอ้นี่ก็ของจริงแล้วบอกนั่นก็คือเบต้ากลูแคนตอนนี้ แน่นอนครับเบต้าวันหน้าจอ หน้าจอหมายเลขโทรศัพท์ท่าน add ไลน์มาได้จะสั่งซื้อนะก็จัดส่งให้ นะวันสองวันนี้เดี๋ยวไปรษณีย์เปิดพนักงานเขาก็จะจัดส่งตอนนี้อยู่ในช่วงพักผ่อนแต่ฉันท่านใช้เวลาว่างสั่งซื้อกันได้เลย นะสั่งซื้อกันได้เลย <coughs> ขอโทษขอไปครับเอาวันนี้ลาก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่ผมก็จะเอาเรื่องลึกๆลับๆมาเล่าให้ท่านช่วยกันคิดครับอาจจะจริงไม่จริงนะท่านคอมเมนต์มาโอ้ยไม่จริงนะบุญรวีเฮ้ยมันใช่เว้ยมันอย่างนี้ใครเขาจะปล่อยง่ายๆล่ะอำนาจของเขา เขาแกล้งตายหรือเปล่า ลาออกจากพรรคแกล้งตายหรือเปล่าผมไม่เอาแล้วผมปลีกวิเวกแล้วผมไม่เล่นแล้วการเมือง มีที่ไหนล่ะ มีที่ไหน เต็มไปหมดขี้เต็มกางเกงหมดครับ ทั้งสองฝั่งสามฝ่ายทุกพรรคอ่ะ คุณไปดูที่หัวหน้าพรรคทั้งหลายที่ขี้เต็มกางเกงหมดไปเยอะตอนเลือกตั้ง ก็ต้องรีบกลับมาถอนทุนคืนหรือเปล่านี่เป็นคำถามที่ผมตะโกนให้พี่น้องที่ฟังบุญรวี ยมจินดาข่าวทะลุไมค์อยู่ทั้งโลก นี่เป็นปริศนาที่ท่านต้องช่วยกันคิด เอาละวันนี้ลาก่อนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่ ขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ